ผู้ที่จะได้รับเกียรติบัตรก็คือจะเป็นผู้รับผิดชอบนะคะ ก็คือผู้รับผิดชอบของสถานศึกษานั้นๆ แล้วก็ผู้อำนวยการนะคะ ก็จะเป็นโล่เกียรติบัตรของครูผู้รับผิดชอบ แล้วก็เกียรติบัตรของผู้อำนวยการ ส่วนในระดับเงินระดับทองนะคะ ก็จะเป็นเกียรติบัตร3แผ่น ก็คือเกียรติบัตรของสถานศึกษา เกียรติบัตรของท่านผู้อำนวยการ แล้วก็เกียรติบัตรของครูผู้รับผิดชอบนะคะ ก็ลงนามด้วยระดับเพชรเนี่ยจะลงนามเกียรติบัตรด้วยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการของเราเองนะคะ แล้วก็ลงไปรับพร้อมโล่ในวันนั้น ค่ะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเนาะเผื่อทุกท่านมี <laughs> แรงบันดาลใจในการทำนะคะ เพื่อสถานศึกษาของพวกเราเองนะคะ ค่ะในส่วนของบทที่3ไม่ใช่สิในส่วนของเล่มที่3ก็มีประมาณนี้ มีท่านใด สอบถามเพิ่มเติมไหมคะ เชิญค่ะ
ค่ะขออนุญาต สอบถามนะคะจำเป็นไหมคะโรงเรียนที่สามโรงเรียนจะทำเครือข่ายกับเราต้องผ่านเงินหรือว่าทองแล้วอะค่ะ
จำเป็นค่ะ อันนี้ระบุในคู่มือชัดเจน จำเป็นจะต้องเป็นสถานศึกษาที่ผ่านการประเมินระดับเงินและทองมาแล้ว นะคะ อันนี้คำถามต่อมาก็คือว่า แล้วจะทราบได้ยังไงว่าในเขตเราโรงเรียนผ่านเงินหรือทองนะคะ ในครูฟ้าก็ต้องรบกวนศึกษาธิการจังหวัดในการส่งประกาศตัวเต็มให้พวกเรานะคะ จะได้ทราบว่าโรงเรียนที่ใกล้เคียงกับพวกท่านหรือโรงเรียนในเขตเนี่ยมีสถานศึกษาใดที่ผ่านเงินและทองแล้วนะคะ เราจะได้เครือข่ายที่เป็นโรงเรียนใกล้กันเนาะไม่ต้องข้ามไปไกลมากนะคะ เดี๋ยวจะรบกวนให้พี่หนึ่งส่งให้พวกเราในไลน์นะคะ
ค่ะสำหรับประกาศในระดับเงินระดับทองระดับเพชรแล้วก็รักษามาตรฐานนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะลงในกลุ่มไลน์นะคะแล้วก็จะรบกวนทุกท่าน พยายามทุกคนนะคะให้เข้าไลน์กลุ่มนะคะเพราะว่าเรามีคำถามหรือว่ามีปัญหาอะไรเราก็จะสอบถามกันในกลุ่มไลน์นี้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็รบกวนทุกท่านสแกนหน้าจอทำแบบประเมินให้ด้วยนะคะ ค่ะแล้วก็ โรงเรียนไหนหรือว่าท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะสอบถามมาได้เลยค่ะ ยังมีเวลา นิดนึงค่ะ
นิดนึงเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะได้ข่าวเที่ยงค่ะ นะคะแต่ว่าถ้ามีสแกนได้ไหมคะ ผ่านหน้าจอก็ไม่ได้ใช่ไหม
เดี๋ยวสักครู่นะคะ
ค่ะก็ระหว่างที่รอเวลานะคะ เมื่อทุกท่านได้เข้าร่วมไลน์กลุ่มแล้วนะคะเราสามารถสอบถามกันได้ทุกอย่างเลยนะคะว่าสงสัยตัวไหน อะไรนะไม่ต้องคิดเองอะไรอย่างนี้นะคะสงสัยตัวไหนคือถามได้เลยนะคะที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ได้สร้างไลน์กลุ่มแบบนี้ไว้เพราะฉะนั้นการประสานงานกันก็จะเป็นการโทรศัพท์เอานะคะว่าอันนี้ได้ไหม best practice เรื่องนี้ได้ไหมนะคะตามที่ครูฟ้าเองเคยเจอก็จะมีพี่ๆจากสพฐนะคะโทรมาถามว่าโรงเรียนทำ best เรื่องนี้อยู่แล้วเนี่ยพอที่จะเป็น best ได้หรือเปล่าอย่างเงี้ยนะคะรอบนี้เราสามารถถามกันในไลน์ใหญ่ได้เลยเนื่องจากเรามีคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญหลายท่านนะคะที่ลงตรวจเชิง ระดับเพชรกับเราท่านสามารถให้คำแนะนำพวกเราได้นะคะว่าเราจะต้องทำแบบไหน
นักเรียนเข้าไปแล้วเข้าไม่ได้
ค่ะ
เดี๋ยว สุดท้ายก็จะเรียนเชิญท่านรองศึกษาธิการนะคะได้สรุปแล้วก็กล่าวปิดนะคะเดี๋ยวทางคณะทำงานเดี๋ยวแก้ไขแป๊บนึงค่ะค่ะรอสักครู่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอใช้ข้างล่างแล้วกันนะคะ นะคะ ดูแล้วเห็น มีคนแอบถอนหายใจเฮือกเฮือกอยู่ <laughs> นะคะ ฟังแล้วดูเหมือนจะยากนะคะ แต่ถ้าได้ลงมือทำแล้วนะคะ ตอนนี้เชื่อมั่นเลยว่าพวกเราน่ะ มีต้นทุน มีหลักฐาน มีทรัพยากรในมืออยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่าให้ลงมือทำแล้ววิธีทำนะคะ ก็โหลดคู่มือมานะคะ แล้วทำไปตาม step เลยนะคะ อย่าข้าม ถ้าท่านข้ามแล้วมันจะดูยากนะคะ แต่ถ้าท่านทำไปเรื่อยๆตามบทที่1ที่2ที่3ไล่ไปเลยนะคะ เพราะว่าทุกระดับมันจะมีโครงสร้างของการทำเอกสาร รายละเอียดต่างๆอยู่แล้วนะคะ แล้วบอกเลยว่า เอกสารน่ะมันสร้างได้ นะคะ แต่ถ้าจะสร้างเราก็ต้องมีร่องรอยนะคะ มีหลักฐาน คือให้กรรมการเห็นนะคะ อย่าได้หวงว่าให้เขาเปิดหา เพราะเหมือนที่ท่านผอ.บอกว่าผู้ประเมินแต่ละคนนะคะ ก็ค่อนข้างไปทางสวนะคะ เขาจะไม่มีเวลามาเปิดหาเราไปหน้าโน้นหน้านี้นะคะ เปิดไปไล่ๆไปให้เห็นเลยค่ะ 1 2 3 1 2 3 นะคะ เขาจะติ๊กท่านเห็นแล้วใช่ไหมคะ ถ้าใครที่เปิดดูคู่มือแล้วนะคะ เอกสารประกอบการประเมินของคณะกรรมการกับเอกสารที่ท่านทำจะเป็นชุดเดียวกัน เวลาเราตรวจ เวลาเราประเมินเราก็จะไล่ไปตามนั้นค่ะ ติ๊กไปเลย มี1ให้1 มี2ให้2 มี3ให้3 ยิ่งทำเยอะ เอกสารประกอบเยอะ ยิ่งได้คะแนนเยอะ ท่านก็ยิ่งจะผ่านไว ผ่านเร็วนะคะ อย่าหวงเอกสาร เพราะเขาไม่ได้จำกัดว่าต้อง 50 หน้า 60 หน้า ท่านทำได้เยอะ งานเยอะ ใส่มาเยอะๆ กรรมการเห็น คะแนนท่านก็จะเยอะตามนะคะ แล้วจะมีข้อคอมเมนต์ไว้ท้ายเล่ม เอกสารคู่มือเลยว่า คะแนนประเมินต้องผ่าน 90% ขึ้นไปนะคะ แล้วท่านถึงจะผ่านการประเมินนะคะ เพราะว่าในแต่ละด้านมันจะบอกไว้เลยนะคะ ให้กรรมการได้เห็น แล้วให้เขาประเมินให้ท่านแบบสบายใจ ไม่ต้องมานั่งเปิดหาไม่ต้องมานั่งว่าท่านผอ.กรรมการที่1 2 3ว่าอย่างไรให้กรรมการทุกคนเห็นแล้วขีดผ่านให้ท่านเลย 90% ขึ้นดีมากดีเยี่ยมอะไรก็ว่าไปนะคะหวังว่าทั้งเกือบ100ท่านในห้องประชุมแห่งนี้เวลาเราเห็น นะคะเอกสารประกอบการประเมินไม่ว่าจะเริ่มต้นจากระดับเงินทองเพชรให้เราเห็นแล้วให้เรา ผ่านผ่านผ่านไปเลยนะคะอยากให้เป็นแบบนั้นนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกโรงเรียนทุกท่านที่อยู่ในห้องประชุมนะคะได้กลับไปทำเริ่มต้นทำนะคะและผ่านการประเมินทุกระดับหวังว่าประกาศจะเห็นรายชื่อของโรงเรียนทุกท่านในทุกระดับที่ท่านส่งค่ะขอบคุณมากค่ะ
แนวอีกการที่เอกสาร
ให้ ChatGPT เฮ็ดให้
นะ
ChatGPT เฮ็ดได้
เดี๋ยวเราขออนุญาตถ่ายรูป
เดี๋ยวตัวซอยแล้วล่ะตัวซอยแล้ว
รวมสักนิดนึงนะคะได้ไหมเอ่ย
คิด ความเป็นมาให้หน่อย
เออ
ตอนแรกอะเจ้าก็บอกโรงเรียนผมเป็นโรงเรียนนี้อยู่ตรงนี้ บอกมันก่อน
บอกมันก่อน
ครับบอกมันก่อน มันจะสิฮู
ไปบ่ไทยหรอก
ไม่ถ่ายนี่นะครับถ่ายสักรูปนะครับ
นะ
ถ่ายสักรูปนะครับพี่ ถ่ายรูปสักรูปเลย <laughs>